สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 25 เมษายน 2566 นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ก็จะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับเป็นเลขจากประเทศเวียดนามนะครับออกทุกๆวันนะครับเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชม ได้รับฟังทุกวันทุกวันเลยนะครับ ครับ ครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮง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 นะ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นๆกันนะครับวันนี้มีอะไรบ้างมาชมกันเลยนะ มาชมกันเลยครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะหาคาถามาสวดให้ คาถา เอาคาถาอะไรดีเอาคาถาเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอ่ะเนาะ จะได้มีโชคกันนะเสริมขึ้นมาบ้างช่วยกันผลักดันขึ้นมาบ้างนะครับ เดี๋ยวก็รวยรวยรวยเองนะครับ อันนี้ก็ดีมีแต่คาถาดีๆนะครับต้องเชื่อมั่นและศรัทธานะครับถึงจะเกิดผลนะไม่ว่าจะทำอะไรทั้งสิ้นนะครับต้องเชื่อมั่นต้องศรัทธานะ ถ้าเกิดไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาก็ ไร้ประโยชน์นะครับอย่าไปทำนะครับเสียเวลานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราต้องมีบุญบารมี พอด้วยนะ ในการที่จะ อะไรเงี้ยประมาณนี้ มันถึงจะเกิดผลนะครับเอาคาถาแบบร่ำๆรวยๆดีกว่าเนาะ จดไปนะครับฟังไปนะครับถ้าเกิดใครจดแล้วก็ไม่เป็นไรก็ใครจะฟังต่อก็ฟังนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมามิมามหาลาภาอิติพุทธะทุวานังวาราชทังวาทนังวาพีชังวาอาทังวาปัทังวาเอหิเอหิอคัจเยะอิติมิมานะมามิหัง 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 นะมามิมามหาลาภาอิติพุทธะสุวานังวาราชทังวาทนังวาพีชังวาอาทังวาปัทังวาเอหิเอหิคัจเยะอิติมิมานะมามิหัง นะมามิมามหาลาภาอิติพุทธะสุวานังวาราชทังวาทนังวาพีชังวาอาทังวาปัทังวาเอหิเอหิคัจเยะอิติมิมานะมามิหัง นะมามิมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณวาราชสังวาทนังวาปิชังวาอัตังวาปะตังวาเอเหเอเหคัจเจยะอิติมมานะมามิหัง สาธุท่องกี่จบก็ได้นะครับ แต่ความจริงเขาให้ท่อง3จบ7จบ9จบอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะท่องเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ